สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สถานการณ์ที่หลายคนน่าจะกำลังเกาะติดกันอยู่เลยก็คือ ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตึงเครียดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มันเกิดการปะทะกันรุนแรงไปแล้ว มีทั้งการใช้อาวุธหนัก แถมยังมีรายงานเรื่องการโจมตีทางอากาศออกมาด้วย ซึ่งในมือของเราตอนนี้มีข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ
ครับ จากหลายแหล่งเลยทีเดียว
มีทั้งรายงานจากสำนักข่าวใหญ่ ๆ อย่าง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Al Jazeera แล้วก็แถลงการทางการจากกองทัพไทยเอง ไทม์ไลน์เหตุการณ์แบบละเอียดละเอียด แล้วก็บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ
อืม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองทำความเข้าใจสถานการณ์นี้ให้ลึกขึ้น ว่าอะไรคือชนวนของเรื่องนี้กันแน่ แล้วทำไมมันถึงลุกลามเร็วขนาดนี้
และที่สำคัญคือ เรื่องเล่าของแต่ละฝั่งทำไมมันถึงออกมาดูต่างกันคนละเรื่องเลย
นั่นสิคะ
ครับ คือเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราจะถามแค่ว่า ใครยิงก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลของความตึงเครียดที่ค่อยๆ สะสมมาเรื่อย
ทั้งเรื่องในประวัติศาสตร์ด้วย
ๆ จริง ๆ ของความขัดแย้งครั้งนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ตั้งแต่สัญญาณเล็กๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปเลย
ใช่ครับ ไปจนถึงวินาทีที่ตัดสินใจใช้กำลังทางทหาร และภาพที่ออกมาสู่สายตาชาวโลกมันเป็นยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือก่อนที่จะเกิดการปะทะหนักๆ ในช่วงสองวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ
ดิฉันว่าจุดที่น่าสนใจมากคือเรื่องที่เรียกว่าสงครามข่าวสาร คือก่อนที่ปืนจะดังจริง ๆ เสียงในโซเชียลมีเดียมันดังมาก่อนแล้ว
ใช่เลยครับ มันเป็นเหมือนการปะทะกันในอีกสมรภูมิหนึ่งก่อนเลย ข้อมูลจากไทย พี บี เอส ตอนเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
เดือนที่แล้วเองนะคะ
ครับ ฝั่งกัมพูชาเขาประโคมข่าวใหญ่โตเลยว่า มีทหารพรานไทย เจ็ด นาย ไปทำร้ายร่างกาย ปล้น แล้วก็เอ่อล่วงละเมิดทางเพศแรงงานชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก
แล้วฝั่งไทยว่ายังไงคะกับเรื่องนี้
กองทัพบกไทยก็ออกมาปฏิเสธทันควันเลยครับ บอกว่านี่เป็นข่าวปลอมเป็น fake news
อ๋อ
แล้วก็ชี้เลยว่านี่คือปฏิบัติการข่าวสาร หรือที่เรียกกันว่า ไอ โอ
Information Operation ที่มีเป้าหมายชัดเจนคือทำลายชื่อเสียงของไทย
ใช่ครับ แล้วบทวิเคราะห์ก็มองกันว่า อาจจะเป็นการพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นอื่น ๆ ที่ฝั่งกัมพูชากำลังโดนกดดันอยู่
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เช่นเรื่องทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน หรือปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทั่วโลกกำลังจับตา
แสดงว่าบรรยากาศมันไม่ดีมาสักพักใหญ่แล้ว แค่เรื่องข่าวอย่างเดียวก็คงไม่ให้ให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้ได้ใช่ไหมคะ มันต้องมีเหตุการณ์อื่น ๆ บนพื้นที่จริงด้วย
แน่นอนครับ ไอ้ความไม่ไว้วางใจกันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์ ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่รวบรวมเหตุการณ์ไว้ ชี้ให้เห็นเลยว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มันมีการกระทบกระทั่งกันมาตลอด
มีการปะทะเล็กๆ น้อยๆ มาเรื่อย
ใช่ครับ ที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตตอนเดือนพฤษภาคม ตอนนั้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปนายหนึ่ง แล้วก็มีอีกเหตุการณ์ที่น่ากังวลมากในเดือนกรกฎาคม
คือเรื่องอะไรคะ
คือมีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งที่มันน่ากังวลก็เพราะว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเชื่อว่ามันไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้าง
อ๋อ ไม่ใช่ของเก่า
ครับ แต่เป็นทุ่นที่เพิ่งถูกนำมาวางใหม่
โห ถ้าเป็นทุ่นที่เพิ่งวางใหม่นี่ความหมายมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันคือการกระทำที่จงใจไม่ใช่อุบัติเหตุ แสดงว่าเชื้อไฟมันถูกสุมมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึงจุดเดือดในวันที่ เจ็ด กับ แปด ธันวาคม
ใช่ครับ มันคือจุดที่สถานการณ์มันควบคุมไม่ได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราต้องมาไล่เลียงไทม์ไลน์กันดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าทำไมสุดท้ายไทยถึงตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศตอบโต้กลับไป
ครับ ข้อมูลจากสนุกนี่สรุปไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นจริง ๆ จังๆ คือบ่ายสองโมงของวันที่ เจ็ด ธันวาคม
ค่ะ บ่ายสองสิบห้า
แนวชายแดนแบบนี้จริง ๆ แล้วก็เกิดขึ้นได้ประปรายนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างในครั้งนี้คือการยกระดับที่ตามมาอย่างรวดเร็ว
ใช่เลยค่ะ เพราะพอตกเย็นถึงกลางคืน สถานการณ์มันหนักขึ้นไปอีก มีรายงานว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มใช้อาวุธหนักแล้ว
อืม มีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์
ค่ะ มีการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ กับรถถัง ที ห้าสิบห้า เข้ามาประชิดชายแดน แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้กันเล็กๆ น้อยๆ แล้ว
มันคือสัญญาณว่าอีกฝ่ายพร้อมจะเล่นใหญ่เลย
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับ การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ระดับนี้มันบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจนว่าจะยกระดับความรุนแรง จรวดหลายลำกล้องหรือรถถังไม่ใช่ของที่เอามายิงขู่กันเล่นๆ มันคืออาวุธสำหรับสงครามเต็มรูปแบบ
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ ว่าพวกเขาพร้อมที่จะไปไกลกว่าการปะทะกันธรรมดา
วาคม ตอนตีสามมีรายงานข่าวกรองของฝ่ายไทยออกมาว่า กัมพูชากำหนดเป้าหมายการยิงเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของเราด้วยซ้ำ
ตรงนี้ก็น่ากังวลมากครับ อย่างเช่น สนามบินบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ พอตีห้าก็เปิดฉากยิงกันอีกรอบที่ช่องอานม้าที่อุบลราชธานี แต่จุดที่ดิฉันคิดว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ก็คือการที่กัมพูชายิงปืนใหญ่กับปืนครก ถล่มฐานอนุพงศ์ของไทยอย่างหนักหน่วง
การโจมตีฐานอนุพงศ์นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง
เพราะมันนำไปสู่ความสูญเสีย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้กันแล้ว แต่มันนำไปสู่ความสูญเสียอย่างเป็นรูปธรรม ข้อมูลจากไทยโพสต์ยืนยันตรงกันว่า การโจมตีครั้งนี้ทำให้ทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บอีก สี่ นาย
อืม
ในทางการทหารแล้วการสูญเสียชีวิตของกำลังพล ถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปสู่จุดที่รุนแรงที่สุด และมันเปลี่ยนสมการการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาไปโดยสิ้นเชิง
มันกลายเป็นเหตุผลโดยตรงที่นำไปสู่การตอบโต้ครั้งใหญ่ของฝ่ายไทย
ใช่ครับ
ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดไปแล้วจริง ๆ และการตอบโต้ครั้งใหญ่นั้นก็คือการใช้กำลังทางอากาศ กองทัพไทยตัดสินใจส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา
ครับ
ซึ่งในมุมของฝั่งไทย แถลงการจากโฆษกกองทัพอากาศ และกองทัพบกจากหลาย ๆ ที่ก็พูดตรงกันว่าปฏิบัติการนี้มีเป้าหมายเพื่อยับยั้งและลดศักยภาพทางทหารของกัมพูชา
พูดง่ายๆก็คือโจมตีเพื่อหยุดไม่ให้เขายิงมาได้อีก
ใช่ค่ะ และเป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผล ภายใต้หลักการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ใช่ครับ ในมุมมองของทหารและรัฐบาลไทย นี่คือการกระทำที่ชอบธรรมและจำเป็นเพื่อปกป้องชีวิตของกำลังพล และอธิปไตยของประเทศ แต่ประเด็นที่มันพลิกเลยก็คือ พอข่าวนี้ออกไปทั่วโลก
ภาพที่ออกมามันกลับตาลปัตรเลย
ใช่ครับกลับตาลปัตรเลย
กลับตาลปัตรนี้ยังไงคะ
คือในขณะที่เรามองว่าเราเป็นฝ่ายตอบโต้ แต่พาดหัวข่าวของสื่อต่างประเทศยักษ์ใหญ่ มันเล่าเรื่องอีกแบบไปเลยอะ
อ๋อ
ข้อมูลที่รวบรวมมานี่ชัดมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี The Guardian หรือแม้แต่ Al Jazeera พาดหัวไปในทิศทางเดียวกันเกือบทั้งหมดว่า Thailand launches airstrikes against Cambodia
ไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศถล่มกัมพูชา
ใช่ครับ
หืมพอพาดหัวแบบนั้นนี่คือหนังคนละม้วนเลยนะคะ มันตัดบริบททั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทิ้งไปหมดเลย กลายเป็นว่าเราดูเป็นผู้ร้าย เป็นฝ่ายรุกรานไปเลย
ถูกต้องเลยครับ
ทั้งๆที่ในมุมของเราคือเราโดนกระทำก่อนมาตลอด
นั่นคือผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวของการสื่อสารในเวทีโลก พาดหัวข่าวสั้นๆ แค่ประโยคเดียว มันสร้างเรื่องเล่าไปแล้วว่า ไทยเป็นฝ่ายรุกราน ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศเราอย่างมหาศาล
อืม
ผมจำได้เลยว่าตอนที่พาดหัวข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ออกมา คนในแวดวงการต่างประเทศที่ผมรู้จักถึงกับงงกันเลยว่า บริบทที่ว่ามีการยิงถล่มฐานเราจนมีคนตายก่อนหน้านี้มันหายไปไหนหมด ทำไมข่าวถึงออกมาแบบนี้
แล้วมันส่งผลกระทบมากกว่าแค่เรื่องภาพลักษณ์ไหมคะ
แน่นอนครับ มันถูกเชื่อมโยงไปถึงเรื่องใหญ่กว่านั้นทันที สื่อต่างชาติเริ่มพูดถึงข้อตกลงสันติภาพที่เคยมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนกลางช่วยเจรจาไว้
อ๋อ ข้อตกลงนั้น
ครับ ว่าตอนนี้มันกำลังจะล้มเหลวหรืออยู่ในภาวะไร้ความแน่นอน เพราะในสายตาของประชาคมโลก การใช้กำลังทางอากาศไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันคือการยกระดับความขัดแย้งที่รุนแรงมาก
และมันทำให้ฝ่ายที่ใช้กำลังทางอากาศดูเป็นฝ่ายที่ก้าวร้าวเสมอ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
พอเรื่องมันไปถึงเวทีโลกแบบนี้ มันก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องพิพาทเขตแดน หรือการปะทะกันของทหารสองฝั่ง มันอาจจะมีผู้เล่นคนอื่นอยู่เบื้องหลังด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ดิฉันเห็นบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งจาก Spring News เขาพูดถึงประเด็นนี้ไว้ได้น่าสนใจ
หมายถึงประเด็นเรื่องมหาอำนาจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในบทวิเคราะห์เขาบอกว่า สงครามยุคใหม่มันไม่ใช่แค่การรบกันแบบตัวต่อตัวแล้ว แต่มักจะมีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ ซึ่งก็ชี้ไปที่การสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนที่มอบให้กับกัมพูชา
ครับ
ทำให้ศักยภาพทางทหารของกัมพูชาพัฒนาขึ้นมากในช่วงหลังๆนี้
ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์เป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ และในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมองปัจจัยการเมืองภายในประเทศของเราเองควบคู่กันด้วยด้วย
อ๋อ ในบ้านเราเอง
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มีบทวิเคราะห์ของคุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีใน The วันโอวัน World ที่ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมาก เขาชี้ว่ารัฐบาลไทยในขณะนั้นเนี่ยกำลังเจอกับแรงกดดันจากปัญหาในบ้านตัวเองอยู่หลายเรื่อง
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ทั้งเรื่องการจัดการปัญหาน้ำท่วมที่ยังไม่เรียบร้อยดี หรือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดูเหมือนจะยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมเท่าที่ควร
มันน่าสนใจว่าเรื่องนอกบ้านกับเรื่องในบ้านมันมาเกี่ยวกันได้ยังไงคะในกรณีนี้
มันเป็นทฤษฎีการเมืองที่เรียกว่า Rally Round the Flag Effect ครับ
อ๋อค่ะ
คือบางครั้งเมื่อรัฐบาลกำลังเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นภายในประเทศ การสร้างหรือตอบโต้ความขัดแย้งกับศัตรูภายนอกอย่างแข็งกร้าว มันสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาภายในได้
แล้วก็ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ความเข้มแข็ง ความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดให้กับรัฐบาล
ใช่ครับ ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มคะแนนนิยม หรือสร้างความชอบธรรมทางการเมืองขึ้นมาได้ชั่วคราว
เป็นการใช้ความขัดแย้งภายนอกเพื่อกลบปัญหาภายใน เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าคิดครับ นอกจากนี้ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก คือความเปราะบางของกระบวนการสันติภาพเอง
ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ฝ่ายไทยได้ประกาศ ระงับข้อตกลงสันติภาพที่ว่านั้นไปแล้ว
อืม การกระทำแบบนั้นมันเหมือนกับการส่งสัญญาณไปล่วงหน้า
ใช่ครับว่าไทยพร้อมที่จะใช้มาตรการทางทหารหากจำเป็น มันเหมือนการเปิดประตูทิ้งไว้ พอมีสถานการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้น มีการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ มันเลยง่ายมากที่จะถูกขยายผลให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต
เพราะไม่มีกลไกทางการทูตที่แข็งแรงพอจะมาเหยียบเบรกไว้ได้ทัน
ถูกต้องครับ พอคุยกันมาทั้งหมดนี่ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ จากตอนแรกที่เห็นแค่ข่าวว่ามีการยิงกัน มันดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลัน แต่จริง ๆ แล้วมันมีที่มาที่ไปซับซ้อนกว่านั้นมาก
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ความไม่ไว้วางใจกันที่สะสมมาเรื่อยๆ มีสงครามข่าวสารเป็นตัวจุดชนวน มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยที่ค่อยๆ แรงขึ้น จนสุดท้ายนำไปสู่การสูญเสียชีวิตที่ฐานอนุพงศ์
แล้วก็จบลงด้วยการตอบโต้ทางอากาศด้วย เอฟ สิบหก
ซึ่งการกระทำนั้นก็ไปสร้างเรื่องเล่าอีกแบบหนึ่งในสายตาชาวโลกทำให้ภาพของไทยกับภาพที่สื่อโลกนำเสนอมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ มันเป็นลูกโซ่ของเหตุการณ์ที่แต่ละข้อนั้นส่งผลถึงกันหมดเลย และเพื่อเป็นการทิ้งท้าย ผมอยากจะหยิบยกประเด็นที่ผมว่าน่าขบคิดมาก ๆ จากบทวิเคราะห์ของคุณสุภลักษณ์ใน The วันโอวัน World ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะประเด็นอะไรคะ
เขาพูดถึงวลีหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากในสังคมไทยช่วงที่มีความตึงเครียดกับเพื่อนบ้าน นั่นคือความรู้สึกที่ว่าทำให้มันจบจบๆไป
เป็นคำที่ได้ยินบ่อยจริง ๆ ค่ะในช่วงนั้น มันสะท้อนความรู้สึกอึดอัด อยากให้มันมีบทสรุปสักที
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราต้องถามตัวเอง เมื่อสังคมหรือผู้มีอำนาจ เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันจบจบๆไป โดยใช้กำลังทางทหารเพื่อหาผู้ชนะที่เด็ดขาด
อืม
ความคิดแบบนี้มันกำลังนำเราเข้าใกล้สันติภาพจริง ๆ หรือว่า มันกำลังผลักเราเข้าสู่สงครามที่อาจจะยืดเยื้อ และสร้างความเสียหายรุนแรงกว่าเดิมกันแน่
แล้วไอ้คำว่าจบที่ว่าเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายเป็นอะไรบ้าง
ใช่ครับ ทั้งชีวิตของผู้คน เศรษฐกิจตามแนวชายแดนที่จะพังพินาศ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้เหมือนเดิม
คำถามคือ การจบแบบนั้นมันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า